ครับผมก็เขาเรียกว่าจบซีรีส์เพิ่งจบซีรีส์ไปก็มี First fan meeting กับ The Dragon คือ 6 คนเลยที่เล่นซีรีส์ด้วยกันนะฮะก็ 3 คู่ก็ไปที่ First fan meeting ที่ไทเปครับผมก็ที่ไต้หวันเลย
อ่า
ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหน
ความพร้อมอย่างไรเออ
ก็ตอนนี้ถ้า 100%เนี่ย น่าจะได้สักประมาณ50%แล้วครับ
อ่า
อืม
คือที่บอกว่า 50%เพราะว่า 6 คนเนี่ย 6 character ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น
อืม
อีนึงชอบอย่างหนึ่งอีนึงชอบอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้แบบหลาย
เออ
ๆ อย่างยังไม่ค่อยลงตัว แต่ว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ หลาย ๆ คนที่เข้ามาดู fan meeting ครั้งนี้ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆสำหรับ6 คนด้วย แล้วก็สำหรับพวกเราด้วย เพราะว่าเราก็จะเขาเรียกว่ามีความแบบ โตขึ้น แล้วก็ทำอะไรที่มันแบบน่าจะทำให้คนไม่ค่อยได้เห็นบ่อย ๆ ได้หลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
แต่ละคู่มีความพิเศษอะไรที่จะไปมอบให้กับแฟนๆบ้างไหม
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่พูดไปเนาะ character แต่ละคน character เดี่ยว character คู่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าการสื่อสารออกมาของแต่ละคนหรือแต่ละคู่เนี่ยมันมีความพิเศษของเขาอยู่แล้ว บางทีอ่ะเขาอาจจะมาเสริมความสนุกด้วยเพลงเศร้า หรือบางทีเขาอาจจะเล่นผาดโผน <laughs> ก็อยากจะให้รอทุกคนรอติดตามนะครับหรือใครที่อยากจะบินตามไปดู fan meet อะไรเงี้ยก็สามารถได้เลยก็สิ้นเดือนนี้ครับ
จะมีแฟนเขาเรียกอะไรจะมีเพลงพิเศษไหมสำหรับแฟนงานแฟนมีตนี้
เยอะมาก
เอา
อะไรอย่างเงี้ย
มีเพลงเยอะมาก
จริงๆ ทุกเพลงก็พิเศษแหละเพราะว่าทุกอย่างมันปรับมาใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
แล้วคู่เรามา way ไหน
เออ
คู่เราจะไป way ไหน
คู่เราเหรอ จริง ๆ มันก็มีทั้งเซ็กซี่
อ่า
หวานหวาน
อ่า
อืม
แล้วก็มีแบบดุดัน
อ่า
อ่า
ใช่ ซึ่งเซ็กซี่กับดุดันอ่ะไม่เหมือนกันด้วยนะ คืออยากให้ดุดันมันมีความแบบเขาเรียกว่าแบบเจ้าพ่อเจ้าพ่ออะไรเงี้ย ใช่ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้ขายไว้ก่อนนะ
อ่าอ่า
มาจริงไม่มีเลย
<laughs>
<laughs>
มาจริงก็ไม่มีเลย ยืนพูดแห้ง
ไม่เดี๋ยววันนี้จะไปผมจะไปซ้อมต่อแล้วนี่เดี๋ยวจะซ้อมวันนี้ปุ๊บเป็น
ๆใช่
60%เลย
อ่า
แล้วก็ไม่ได้เล่นแค่กับคู่ตัวเองแต่พวกเราก็เขาเรียกว่านับทั้ง 6 คนเนี้ยเป็นเพื่อนๆกันเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับใครก็ได้จะเล่นกับใครก็ได้
ใช่ใช่ใช่
จะมีสลับคู่เหรอคะ
ก็เลย ไม่รู้ฮะก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าโชว์ที่เราไปบางคนมันก็อาจจะเข้ากับบางคนไม่เข้ากับบางคนเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ไปลุ้นแล้วกันว่าแต่ละคนจะทำอะไรคู่กับใครอะไรยังไงฮะก็เรียกว่าต้มยำ
ตื่นเต้นอ่ะ อ่าต้มย
ต้มยำหม้อใหญ่
ต้มยำอ่ะไม่รู้ยำแบบยังไงออกแต่ว่ามาเละๆแน่ๆ
<laughs>
แต่ถือว่าการแสดงfan meet ครั้งนี้คือร้องเล่นเต้นครบกันทุกคนแน่นอน
ครบแน่นอนครบ่แน่นอนครับ
ใช แต่ว่า fan meet นี้แอบแบบ เต้นเยอะ แต่ผมมาเต้นไม่ค่อยเก่ง
เออ
ำรอ
คือเราขยับมือใน TikTok ก็นานแล้วอะคือสมมติว่าเทรนมันมีแค่แบบ คือทำประมาณ10 ครั้งก็จะถูกอะไรเงี้ย ซึ่ง
อ่า
ร่างกายเราไม่ค่อยสนิทกัน
อ่า
อ่าฮะ
ซื้อมาคนละที่
ซื้อมาคนละที่
มันก็เลยไม่ไปทางเดียวกัน
แขนซื้อที่หนึ่งขาซื้อที่หนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็เลยยากสำหรับเราแต่เราก็เขาเรียกว่า fight เพื่อแบบแฟนๆ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยคาดหวังให้เราแบบเขาเรียกทำอะไรใหม่ๆ เราก็จะพยายามเขาเรียกว่าทำให้พวกเขาภูมิใจให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็จะพยายามให้เต็มที่นะครับ
อ่า เออก็ยังพอมีเวลาฝึกซ้อมอยู่
<laughs> ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่
มีครับมีครับ
100%อาจจะแบบว่าเห็นเราได้แบบโชว์ step ที่แบบคาดไม่ถึงก็ได้
ใช
เอาจริ่งๆเป็น เป็นเกือบทุกครั้งก็คือซ้อมสมมติได้ 90% ไปจริงตื่นเต้นมากอ่านไป5ได้แค่ 50 <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะซ้อม
แต่ว่าความมั่นใจร้อยนะ
ความมั่นใจร้อย
แต่ว่าร่างกายไม่ไปร้อย
ความมั่นใจร้อย เออ
คือ
คือหน้าไปละ
มันจะเก่งมันจะเก่งเพราะฉะนั้นแล้วคือเราพยายามซ้อมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าพอปล่อยจริงอ่ะ
ครับ
อาจจะลดลงนิดนึงเพราะว่าตื่นเต้น
ใช่ใช่
ทุกอย่างต้องมีสองครั้งอย่างเช่นอ่ะสมมติเต้นไปแล้วครั้งแรกได้50ตื่นเต้นมากขอเอาใหม่ได้ <laughs> ขอใหม่ได้ไหมใช่เกิดขึ้นบ่อยมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ สนุก enjoy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ทุกคนก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเวลาไป fan meet เนาะไม่ได้คาดหวังว่าต้องเต้นเป๊ะร้องเป๊ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันเฮฮาไปด้วยกันแล้วก็แบบมาคุยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ครับ
แอบ spoil คู่ที่เหลือได้ไหมแบบว่าเขาจะมา way ไหนเพราะมีอย่างเกี่ยวเราก็คือมาทั้งเซ็กซี่ทั้งหวานมาอะไรอย่างเงี้ยคู่อื่นอ่ะ
ก็จะมีคู่ของเตพีเขาก็จะมาแบบซนๆ
น่ารักน่ารัก
จะมาแบบน่ารักแบบซนๆอะไรเงี้ยครับส่วนฟงเจเนี่ยเขาก็จะมาแบบสุขุมนุ่มลึกแบบโอ้ตายเพลง country แบบ
เออ
นุ่มๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายรสชาติมากคือคนก็เข้ามาก็อาจจะงงเอ้ยเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวหวานเดี๋ยวขมอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็ถือว่าครบรสถือว่าเป็นอาหารจานที่เราพวกเราอยากจะเสิร์ฟให้ครบรสสำหรับแฟนๆที่มาดู fan meet ของพวกเรา
อ่ะแล้วก็เพิ่งเปิดตัวซีรีส์ไป
อ่า
ค่ะที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอัปเดตกัน
ไม่ใช่คำว่าเปิดตัวใช้คำว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เออ
เออ
เพราะว่าวันนั้นพี่ๆนักข่าวถามว่าเรื่องเกี่ยวอะไรไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ารู้พร้อมกันวันนั้น
ไม่รู้เพราะเราเองก็เซอร์ไพรส์ อืม
ใช่ก็
ฝากด้วยฝากด้วย Be My Soulmate
Be My Soulmate นะครับ
เออ Be My Soulmate
ร่วมหอลงโรงแต่ละคุยว่าเฮ้ยผีหรือเปล่ามีโรงด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นแบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ลงลงใช่ เป็น roommate roommate
เป็น roommate กัน แล้วก็เป็นความแบบคู่รักนักหยุม ไม่ค่อยเข้ากับพวกเราเท่าไหร่
เป็น feel ไม่ค่อยลงรอยกันแล้วอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ไปดูว่า
ทำไมมันต่างเนาะ
ไม่ค่อยคือกับพวกเราเท่าไหร่เนาะ
เออมันไม่มันน่าจะเล่นยากใช่ไหมเพราะว่าปกติเรารักกันแบบ
เล่นยากครับเล่นยาก ใช่ไม่หยุ่มกันเลย
<laughs>
เออ
เกลียด
<laughs> อะตอนที่เขาประกาศอะมันเซอร์ไพรส์กับเรามากแค่ไหนตอนนั้นอะ
หมายถึงใครนะฮะ
ซีรีส์อะตอนที่เขา
หมายถึงพวกเรา
อ๋อ
ประกาศใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะมีซีรีส์ในปีหน้าอยู่แล้วคิดว่าจะมีแค่ภาพยนตร์เราก็จะโฟกัสไปที่ภาพยนตร์แต่พอเรามีซีรีส์เราก็รู้สึกว่าก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เขาเรียกว่าโชว์ศักยภาพด้านอื่นๆให้กับแฟนๆเพราะได้ข่าวว่าเรื่องเนี้ย
อ่า
มันมี talent อื่นๆที่เราไม่ได้ทำเป็นในชีวิตประจำวันเราด้วยเราต้องไปฝึกเพิ่มอะไรเงี้ยอย่างของหมอก็มีแบบพวกเทควันโด อย่างผมขออุบไว้ก่อนมันมีหลายอย่างมากเพราะว่าตัวละครมีความไกลกับชีวิตจริงเยอะครับ
เฮ้ยแต่เทควันโดผมรู้สึกว่าอยากเล่นนะเพราะว่าจริงๆแหละตอนนี้ผมกำลังถ่ายละครเรื่องหนึ่งอยู่ที่ไม่เล่นกับแบงค์เนาะไปเล่นข้างนอกก็ชื่อเรื่องว่าฝันของฉันคือฟันดาบตอนนี้เป็นเรื่องแบบฟันดาบแบบสากลอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าพอที่จะเชื่อมมาเทควันโดได้ก็เลยแบบไม่ได้กลัวมากแต่ว่าอยากลองดู
อยากเล่นเทควันโด
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เรามันมีแผนออกมายังว่าจะเมถ่ายทำหรือ fitting หรืออะไรเมื่อ
เปิดกล้องเมื่อไหร่
จริง
ไหร่ยังไง
อันนี้
ปล่อยพรุ่งนี้เลยครับ
ก็ ว่า
อ่า
พรุ่งนี้เลย <laughs> เออเลยตอนนี้เลย
เดี๋ยวเล่นตอนนี้เลย
ถ้าพูดตามตรงก็เขาเรียกว่ายังไม่ได้มี
ล้อเล่น
plan ออกมา แต่ว่าก็พอได้ซีรีส์ออกมาแล้วเนี่ยก็มีเซ็นสัญญานู่นนั่นนี่อะไรอะครับ
ใช่
แล้วก็นำไปพัฒนาบทต่อเพื่อเป็นบทโทรทัศน์อะไรเงี้ย แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนาะตอนนี้ก็ปล่อยประกาศลำดับไปแล้วว่าเรื่องไหน 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นก็น้อง ๆ ที่ต่อแถวอยู่เราก็ต่อแถวแบบเรื่อย ๆ เพราะว่าพวกเราก็เพิ่ง on จบไปเนาะน้อง ๆ ที่รออยู่ก็ on เรื่องใหม่อย่างที่ปล่อย pilot ไปเลย ว่ามีเรื่องไหนบ้างก็เขาก็จะผลิตก่อน แล้วก็เขาเรียกว่านำออกมาให้ทุกคนได้เห็นก่อน เพราะฉะนั้นอ่ะพวกเราก็เป็นเซอร์ไพรส์อ่ะก็คงจะรอเซอร์ไพรส์ต่อไปว่าจะออกมาตอนไหน
จริงก็อาจจริงๆมันอาจจะออกมาพร้อมๆกับเรื่องไหนเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เป็นไปได้
อืมอืม ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่มี plan แน่นอนครับเพราะว่าเขาอยากให้บทเนี่ยมันมีความ strong มากที่สุดเพราะว่า เขาคือด้วยความที่ตอนนี้ค่ายเนี่ยโฟกัสไปที่การทำบทมากๆเพราะว่าเราเห็นว่าตอนนี้มีซีรีส์เกิดขึ้นเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบทส่วนเราเป็นนักแสดงเราก็จะเขาเรียกว่าเรียนการแสดงรอนะครับโชคดีที่เราต้องเรียนการแสดงสำหรับถ่ายภาพยนตร์อยู่แล้วมันก็เหมือนได้ใช้ร่วมกันก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจะออกมาโอเคสำหรับพวกเรา
ครับ
กลายเป็นว่าปีหน้างานแสดงเราแบบจุกๆเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิก็ยังงงๆอยู่แต่ก็รู้สึกว่าขอบคุณเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง
เออ ค่ะ
Star Hunter พี่โอพี่เฟิร์นอะไรเงี้ยที่ให้โอกาสพวกเราอีกครั้งหนึ่งในการเล่นซีรีส์ก็รู้สึกว่าถ้าเขาไว้ใจเราขนาดนี้เราก็อยากจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็แฟนๆก็ดีใจไปกับเราก็อยากให้แฟนๆภูมิใจด้วยก็เต็มที่แน่นอน
ถือว่าเป็นเสาหลักของค่ายไหมคะตอนนี้
โอ้ยไม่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 
อ๋อไม่หรอกก็ช่วยๆกันแชร์
เออเหรอ
<laughs> ก็มีน้องๆหลายคนครับ อย่างแบบน้องๆ
จริง
Girl Love อะไรเงี้ยเขาก็เขาเรียกว่าตอนนี้กำลังมาแรงเลยก็ฝากด้วยมีหลายเรื่องมากในค่ายตอนนี้ที่กำลังจะถ่ายทำแล้วก็
ใช่
on ไปแล้วก็มีครับ
จริง
โอเคงั้นฝาก แฟนปีหน้าของทุกคนเลยละกันค่ะ
ก
โอเค
็
ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เรียกว่าพวกเราตั้งตารอเหมือนกัน
ฝากครับ
เป็นซีรีส์ชื่อเรื่องว่า Be My Soulmate นะครับ ก็ เป็น character ใหม่ๆ น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กฝากไว้ด้วยใน Star Hunter นะครับ แล้วก็เพิ่งจบไปเนาะเพียงชาย Sunset XY ก็ตอนนี้ย้อนหลังอยู่นะครับที่ YouTube แล้วก็uncut แบบเต็มๆเลยนะครับที่ iQIYI แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งของผมแล้วกันที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ชื่อเรื่องว่าฝันของฉันคือฟันดาบนะครับผมไป ทางช่องไทย PBS นะครับ ก็จะ on เมื่อเขาเรียกว่า ต้นปีหน้า
อ่า
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับแฟนๆที่เขาเรียกว่าอยากเห็นความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกแพลตฟอร์ม Star Hunter Entertainment ครับ
ครับผม